ตู้นะครับ อ่า นกเอารถ นกเอารถเก๋งมานะครับ มาครับ เพราะว่ารถตู้นี่ถ้านอนนำกันมันบ่พอกันครับ การพักผ่อนมันก็บ่เต็มที่ แล้วก็มีธุระทุรังปะปังหลายอย่าง ต้องได้ไปเฮ็ด สู้ๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เห็นบ่หน่อย ต้องตัดไฟแต่ต้นลม สู้ๆค่ะ ช่วงนี้นกก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยังมีดราม่านะครับ ยังมีดราม่าอยู่ ยังยังไม่ได้หลุดพ้นนะครับ ก็สิมีการโพสต์เกี่ยวกับดราม่าแหน่ ผู้ใดบ่มักก็กดผ่านเด้อครับเด้อ เข้าไปอ่านบ่ว่าสิเป็นโพสต์เป็นอิหยังก็แล้วแต่นะครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงดราม่า มันเป็นช่วงครับ จริงๆแล้วก็บ่ได้มักดอก สิปล่อยผ่านก็ปล่อยได้อยู่ แต่ว่า เอ้า เจอกันกาฬสินธุ์ครับ พ้อกันเด้อครับ มื้อแลงครับ เป็นกำลังใจ มันเป็นคลิป มันจะเป็นรูปเงาผู้ชายกับผู้หญิงอะ นกไปเม้นเยอะอยู่นะ หลายเม้นอยู่ แต่ว่าเหมือนเม้นนกไม่ขึ้นเลยอะ คือจั่งเม้นไปแล้วก็เหมือนโดนลบเม้นน่ะครับ ไปเม้นตอบเขาเจ้า ในส่วนของคนที่มา มา มา มาด่าเรานะครับ รอสิบสามบ้านสามพร้าวครับ เจอกันครับ อยากไปเจอกาฬสินธุ์ก็มาได้เลยนะครับ เห็นละครับ ดีใจกับนกไหม เจอแล้ว
แล้วบางคนมันมาแฝงในคราบคนดี ในคราบที่เขามาทำงาน แต่สุดท้ายบางเทื่อมันก็ต้องออกลายสัญชาตญาณโจรยังมีอยู่นะครับ นึกว่าเหตุการณ์แบบนี้สิบ่น่าเกิดขึ้นกับคณะใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่ แล้วล่าสุดนะครับ เกิดขึ้นอยู่ไสครับกับบอสนกนะครับ หมอลำเสียงวิหกนะครับนกพงศกรนั่นเองครับ
คือจั่งผมไปดักข่าวเลยนะ
เพิ่น เก็บความนะครับว่า
รอเฮ็ดข่าวต่อ
เลี้ยงขโมยให้เขาให้น้ำที่อยู่ที่พัก
ครับ
ให้การให้งานมอบสองแสนบาทนะครับ นี่ก็คือความเสียหายนะครับที่มันเกิดขึ้นสุดนะครับเพิ่นไปโพสต์ว่าจังไดอีก อย่าไปก้าวหาคนนั้นคนนี้
อืม
รู้เท่านี้พออยู่เฉยๆครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายว่าคนในหลาย เดี๋ยวมี
อันนี้ที่โพสต์ก็เพราะว่าอยากบอกว่าบ่อยากให้ไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ เวลาเราโพสต์อะไรออกไป เออ เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็นดราม่า เฮากะรับรู้ตามตามโพสต์ที่เขาโพสต์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ใดเขาสิบอกเองดอกว่าเป็นผู้นั้น เป็นผู้นี้ เป็นบักอันนั้น เป็นบักอันนี้เด้อนะครับ ในเมื่อเรายังไม่รู้เราก็รอครับ รอว่าผลสรุปสุดท้ายแล้วมันเป็นใคร อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะครับ คนที่สงสัยไปเอง คนนั้นคนนั้นคนนี้ อันนั้นคือคนที่รู้ดี อันนี้คือความรู้สึกของนกที่นกโพสต์ไปนะครับ เพิ่นเอามาเฮ็ดข่าว
ยังผมจะโพสต์ให้ดูดอก มันเป็นจังได
อืม
มันนอนบ่หลับติ
เออ
บอกอาการมาดูนะไปเว้าผู้นี้ว่าเป็นคนลักขโมย
แม่น แม่นครับ
ซึ่งเฮาบ่มีหลักฐานบ่ได้นะครับ
ครับ